สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบิ๊ก เทรกเตอร์ครับ เอา เดี๋ยวพามาดูการทำงานครับ ของ M6240 HUH ครับ ไฮดรอลิกชัตเทิล เอา ไถเกียร์ไฮ 2 ครับ โอ้ อย่างเร็วเลย รอบประมาณ 1,500 ครับ ไถปรับครับ ปรับพื้นที่ ปรับไปใส่คันไถนาครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ไถแล้วก็อาจจะดันครับ M6240 ครับ 62 แรงม้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนดันครับ ดันเกียร์ไฮ 2 ครับ อุ้มดินหนักๆ เลย โอ้ สบายครับ อย่างเร็วเลย สี่สูบเทอร์โบครับ เครื่องไดเรกอินเจ็คชั่น ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ อัดอากาศด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์ โอ้ เอา แบบคล่องตัวเลย เกียร์ไฮ 2 ครับ เร็วๆ เลย ใบมีดของ M62 นี่อุ้มดินได้ดีแฮงครับ นี่ โอ้ สับเกียร์เลยครับ เกียร์ไฮ 1 เอา เบิ่งเกียร์ไฮ 1 ครับ นี่ โอ้ ไม่ธรรมดา นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่านิยามของความแรงมันแรงแบบไหนครับ โอ้ ไปไฮ 2 เลยนะครับ ความแรงบ่มีที่สิ้นสุดครับ ต่อในเรื่องความแรงนะครับ มีใหญ่ก็ดันใหญ่ครับ มีน้อยก็ดันใหญ่ <laughs> นะครับ รถใหญ่ๆ ดันคักๆ ก็มีดับคือกันครับ นี่แหละครับ เขาก็เลยเอิ้นว่า นิยามของความแรงมันแรงแบบไหนครับ แรงบ่มีที่สิ้นสุดครับ ขนาดคนขับรถแทรกเตอร์ก็ยังว่า ดันดินแบบเทื่อละรถหกล้อเขาก็ยังว่ามันบ่แฮงเลยครับ นะครับ เห็นบ่ เขาเอิ้นว่าความแรงมันบ่มีที่สิ้นสุดครับ บาดพอพวกที่เพิ่นขับรถแบบ 108 อยู่แล้ว สมมุติว่าขับ 108 เนาะ สิเว้าสู่ฟัง 108 พวกเพิ่นขับประจำประจำ เพิ่นก็สิว่ารถเพิ่นบ่แฮง เพราะว่าเฮาขับอยู่เรื่อยประจำ มันก็จั่งใดล่ะเขาเอิ้น แบบว่ามีหลายดันหลายครับ มันก็เลยเป็นแบบรถบ่แฮงนะครับ ก็เลยมีคำคำนี้ขึ้นมา คือว่านิยามความแรงมันแรงแบบไหนครับ เอา เบิ่งการทำงานกันต่อครับ เอาไปฝั่งคันแทนาครับ คันแทนาฝั่งต่ำ ถ้าเดิมๆก็อาจจะยากครับ ดันแบบเมื่อกี้ ตัวนี้ใส่สปริงกัลวานาใหม่ครับ สปริงกัลวานา แต่ว่าบ่ได้คายปั๊มนะครับ เปลี่ยนแต่สปริงซื่อๆ เกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิลครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ ดินเปียกๆครับ พอดีอุ้มเลยส่ำนี้ ดันเกียร์ไฮหนึ่งครับ อุ้มดินเต็มๆไปเลย เกียร์ไฮหนึ่งกะ ความเร็วก็น่าจะประมาณส่ำเกียร์ไฮสองของ L50 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณนั้น ผมคิดว่า เพราะผมก็ขับ L50 อยู่เนาะ แต่ว่าถือว่า M62 นี่ก็อุ้มดินได้หลายครับ ถือว่าแฮง เป็นรถที่พอดีพอดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อยแฮง น่าเล่นเลย งานดันดินกับ 10 ล้อนี่ก็สบายครับ เวทใส่ข้างละก้อนนี่ก็เป็นครับ ถ้าได้ข้างละสองก้อนนี่แฮงแจ่มเลย เอาบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวชมการทำงานของ M6240 โอ้ คนขับนี่สบายครับ บ่ต้องเหยียบคลัตช์เลย สับเกียร์ไปได้เลยครับ อุ้มดินก็บ่แม่นน้อยๆเด้ครับ M62 ก็ได้ อุ้มไปบักอย่างหลายเลย เป็นรถที่ถือว่าแรงม้าใช้ได้ครับ โอเคเลย งานบุกเบิก งานไถนานี่สบาย บุกเบิกได้คือกันครับ คันนี้แฮงลากผานสี่ สุดจัดครับ โอ้ เกียร์ไฮสองครับ อย่างเร็ว คล่องโตขนาดเลย เอา รถนี้ก็น่าเล่นครับพี่น้อง เบิ่งไว้ ผู้ใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ลงลุยตมก็ได้คือกัน เมื่อวานเพิ่นมาแต่ไถนาตมครับ งานดันดินงานหยังลงกับรถ 10 ล้อนี่สบาย เพราะว่าน้ำมันก็ประหยัดครับ เติมมื้อละพันนี่ก็อยู่ได้แล้วครับ เอาใหญ่หลายก็กินน้ำมันครับ ต้องเบิ่งหน้างานเฮานำ ถ้าผู้ใดแบบหน้างานหนักๆ ก็เอารถใหญ่ไปเลยก็ได้ครับ จั่งสิได้ตอบโจทย์ เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนมันก็บ่คือกันครับ เอารถน้อยไปเฮ็ดงานใหญ่มันก็สิเมื่อยจักหน่อยครับ บัดถ้าเอารถใหญ่มาเฮ็ดงานน้อยก็เมื่อยคือกันอีกครับ <laughs> ไถนาไฮ่น้อยๆ รถใหญ่นี่เมื่อยเลยครับ บ่ทน ถ้าสิถอยเอา กลับก็พอกระเทินครับ ดินเปียกๆ นี่อุ้มดีแฮง ใบมีดมันเฮ็ดองศามาได้ดีครับ อุ้มดิน อุ้มดินดี ท่อเดิมนี่ก็ดังดีครับ ดังแบบนิ่มๆ เลย เพราะหูดีครับ บ่ดังแฮง พอดีฟัง สี่สูบเทอร์โบครับ จัดไปครับ เกียร์ 2 อัดหนักๆ ไปเลย โอ้ เร็วแฮง เกียร์ไฮ 2 นี่ยังเร็วครับ M62 ถ้าเจอแบบหนักๆ สองตักเทื่อเดียวนี่เพิ่นก็สิใส่อยู่ไฮ 1 ครับ ไฮ 1 ก็ถือว่าเร็ว นี่ใส่เกียร์ไฮ 2 ไปเลย อุ้มตักต่อตักไปเลย เร็วแฮง เอ้า เบิ่งเอาครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ครับ หารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานสักคันครับ แทรกเตอร์คูโบต้า ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นครับ ขับสบาย นี่ดันหนักๆต้องเกียร์ไฮหนึ่งครับ ใจบ่มีขาดเลย ถ้าเป็นเกียร์ลงมาเกียร์ไฮหนึ่ง แต่ว่าถ้ารถเดิมๆอาจจะเมื่อยแหน่จักหน่อยครับ อันนี้มันใส่สปริงกาวาน่าใหม่ ถ้าถ่วงน้ำหนักได้ ก็สิเพิ่มแรงมากขึ้นอีก เพราะว่ารถจะบ่ค่อยฟรีครับ มันดันแนวนี้ก็สบายเลย เอา ต่อยเกียร์ไฮสองแล้วครับ เอา พี่น้องเบิ่งเอาครับ เร็วว่ะ ผมนี่ถือว่าเร็วเติบครับ ผมว่า ดันดินไฮ่นานะครับ ไปเฮ็ดดินนำรถ 10 ล้อนี่ ไล่ดินนี่สบายๆครับ เร็วหลาย เอาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ